เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าไปล่าท้าผีรักษามารยาทด้วยนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของเด็กม.ปลายกลุ่มหนึ่งที่เขาจะไปลองของกันที่โรงพยาบาลร้างซึ่งเป็นกำลังเป็นที่แบบว่าล่ำลือว่าแบบเฮี้ยนใครไปก็เจอแล้วคือกลุ่มเนี้ยไปล่าท้าผีธรรมดามันน่าเบื่อมันเลยเอากล้องวิดีโอเหมือนเดินถ่ายไปด้วยระหว่างล่ามันก็ไปถึงโรงพยาบาลมันเดินเข้าโรงพยาบาลมันก็พูดว่าโอจามาชิมัสหรือแบบว่า ขอรบกวนด้วยนะครับอะไรเงี้ยแบบเวลาเข้าบ้านเพื่อนหรือเข้าสถานที่ที่ต้องขออนุญาตอะไรเงี้ยเขาจะตะโกนคำนี้กันคือทั้งสาม
ครับ
ก็เดินเข้าไปแล้วก็แบบมองนั่นมองนี่เจอห้องผ่าตัดเขาก็เปิดประตูเข้าห้องผ่าตัดไปเว้ยแล้วก็โอจามาชิมัสอะไรแบบรบกวนด้วยนะครับอีกรอบหนึ่งใช่ป่ะแล้วเขาก็เดินสำรวจสำรวจสำรวจจนเขาไปเจอเอกสารบันทึกการผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยบันทึกการรักษาของผู้ป่วยมันก็นึกขนองเว้ยเก็บกลับมาเป็นหลักฐานเหมือนแต่ว่าถ้าแบบจะเอาไปอวดให้เพื่อนฟังว่ากูไปมาจริงอ่ะมันต้องมีหลักฐานนึกออกป่ะก็เลยหยิบกลับมาคนละเล่มสองเล่มอะไรขอโทษที่มารบกวนนะครับคือกลับละคือเขาจะออกจากที่นั่นละพวกเขา3คนก็กลับบ้านเว้ยไม่ได้เจออะไรนะจนกระทั่งทั้ง3คนอ่ะคุยกันว่าเฮ้ยไปถึงบ้านเสียบวิดีโอดูกันทั้ง3คนก็เอากล้องเสียบกับทีวีเจอกล้องก็เริ่มต้นด้วยคำว่าโอจามาชิมาสก็คือรบกวนด้วยนะครับอย่างนั้นนะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมีเสียงผู้หญิงพูดคำว่าอิราชัยมาเซ
อา
โอ้ย
อืมขนลุก
คือพูดว่ายินดีต้อนรับค่ะคือ3 คนมองหน้ากันแบบเฮ้ยคือมันไปผู้ชาย3คนนึกออกปะแล้วมันมีเสียงผู้หญิงอะเป็นไปไม่ได้กล้องมันก็รันไปต่อเป็นตอนที่มันเดินเข้าที่นั่นที่นี่อะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วเหมือนคนในกลุ่มก็พูดประมาณว่าก็ไม่ได้โซมอย่างที่คิดนะอะไรเงี้ยเป็นเสียงผู้หญิงพูดคำว่าขอบคุณค่ะแล้วอีกคนหนึ่งก็พูดว่าไม่โซมแบบนี้มันคงไม่มีอะไรหรอกมั้งอะไรเงี้ยเป็นเสียงผู้หญิงพูดอีกว่าก็ไม่เชิงว่าไม่มีนะคะคือทั้ง3คนอะยิ่งดูยิ่งกลัวยิ่งขนลุกอะเข้าใจปะแล้วมันไม่ใช่การหูฝาดไปแน่นอนเพราะว่าคือมันเพิ่ม
อา
ได้ยิน
ได้ยิน
เสียงก็ดังขึ้นลดเสียงก็เบาลงอะเหมือนคือเสียงมันอยู่ในวิดีโอแน่นอนแล้วตอนกลับอะอย่างที่บอกมันพูดคำว่าโอจามาชิมาชิตาคือขอโทษที่มารบกวนนะครับก็คือจะออกแล้วใช่ไหมเป็นเสียงผู้หญิงพูดคำว่าชอตโตมาเต้แบบอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคลิปก็จบตรงนั้นด้วยเพราะว่าออกจากโรงพยาบาลมันก็อยู่ในคอร์ดใช่ไหมสักแป๊บหนึ่งอ่ะมีเสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้นเว้ยหนึ่งในแก๊งนั้นอ่ะก็ไปรับเป็นเสียงผู้หญิงที่อยู่ในวิดีโอพูดว่าสวัสดีค่ะโทรมาจากโรงพยาบาลตึ๊ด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 นะคะไม่ทราบว่าเป็นไปได้ไหมที่จะนำบันทึกการรักษาพยาบาลที่หยิบกลับไปกลับมาคืนได้ไหมคะ
เชี่ย
อ๋อ อ๋อ
จบ
ขนลุก
เป็นเรื่องสั้นๆนะเรื่องวอมมันมีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเขาได้เช่าแมนชั่นหรูเลยไว้อยู่ตัวคนเดียวได้อยู่ไปสักพักก็เลยเหงาเลยชวนเพื่อนคนหนึ่งอ่ะมากินดื่มด้วยกันที่ห้องผู้หญิงนะเพื่อนสาวนะ
อือฮึ
แล้วคือในห้องอ่ะมันมีเตียงแค่เตียงเดียวเตียง3ฟุตเขาก็เลยตกลงกันว่ามึงนอนพื้นนะเดี๋ยวกูนอนบนเตียงก็เลยเอาฟูกอ่ะไปเอาฟูกเอาอะไรมาปูให้เพื่อนนอนเสร็จปุ๊บพอเพื่อนเขาอ่ะก็ล้มตัวลงนอนก่อนใช่ไหมและตัวเจ้าของห้องอ่ะก็กำลังจะลุกไปปิดไฟแล้วอยู่ดีๆเพื่อนแม่งก็พูดมามึงอย่าเพิ่งกูอยากไปเซเว่น
ไง
ไอ้นั่นเขาก็เซเว่นที่อะไรมึงจะนอนแล้วอ่ะผมไม่เอากูจะไปเซเว่นไปด้วยกันหน่อยเจ้าของห้องก็แบบว่าอ่ะงั้นมึงไปคนเดียวได้ไหมอ่ะเนี่ยมึงเดินลงไปเนี่ยแล้วมึงก็เดินไปทางเนี้ยเดี๋ยวก็เจอเซเว่นละไม่ยังไงมึงก็ต้องไปกับกูจากชวนอ่ะแม่งเริ่มเป็นเหมือนเกมบังคับอ่ะว่าไม่มึงต้องไปอ่ะยังไงมึงก็ต้องไปกับกูจนไอ้เจ้าของห้องก็ไปแต่คือท่าทีของเพื่อนมันอ่ะไม่ใช่การไปเซเว่นอ่ะ แม่งคือการแบบรีบอะรีบวิ่งอะจน
เหมือนหนีอะไรสักอย่าง
ไอ้เจ้าของห้องเขาก็เลยถามมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงรีบไปไหนเนี่ยมันบอกว่ามึงตอนกูนอนที่ฟูกอะคือนึกภาพฟูกมันอยู่ใต้เตียงใช่ไหมมันอยู่เตียงกับเตียงอะ
โอ้โฮ
กูล้มตรงไปอะกูเห็นผู้ชายอะนอนหลบอยู่ใต้เตียงแล้วจ้องมาที่มันอะมันเลยเด้งตัวขึ้นทันทีแล้วไปเซเว่นทันทีเลย จบ เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าเด็กสาวในรูปถ่ายคือเป็นเรื่องของเด็กหนุ่มคนหนึ่งแล้วกันเขาชื่อว่าเค้กคือเค้กอ่ะเป็นเด็ก16ที่เดินทางไปกลับโรงเรียนด้วยตัวเองอ่ะแล้วในวันหนึ่งอ่ะเขาได้เดินทางกลับจากโรงเรียนเพื่อจะเดินกลับไปบ้านเขาก็เจอรูปถ่ายใบหนึ่งเว้ยมันหล่นอยู่ที่พื้นอ่ะก็นึกสนุกก็เลยไปเก็บมาแล้วพอเก็บขึ้นมารูปก็ดันเป็นรูปเด็กผู้หญิงด้วยแถมหน้าตาน่ารักด้วยเป็นรูปผู้หญิงที่ชู2นิ้วเงี้ยและยิ้มแบบนึกภาพชู2นิ้วทั่วไปผู้หญิงยิ้มชู2นิ้วถ่ายรูปอ่ะคือดูจากในรูปแล้วนะผู้หญิงอ่ะน่าจะอายุใกล้ๆเขาเว้ยคือแรกๆอ่ะก็เป็นแค่เหมือนความเห็นผู้หญิงน่ารักเว้ย สักพักมันเริ่มกลายเป็น ความชอบจนอยากรู้อ่ะว่าผู้หญิงคนเนี้ยเป็นใครก็เลยเริ่มจากง่ายๆเลยเอารูปอ่ะไปไล่ถามบริเวณแถวบ้านใช่รู้จักผู้หญิงคนนี้ไหมครับรู้จักผู้หญิงคนนี้ไหมครับอะไรเงี้ยคือก็ไม่ได้คำตอบนะไม่มีใครรู้จักเลย ก็เลยคิดว่า ถ้าเป็นอาเขาเนี่ยที่เป็นตำรวจต้องรู้แน่ๆก็เลยเลือกที่จะขี่จักรยานจากบ้านตัวเองที่มันไปบ้านอาที่มันไกลจากระยะเดิมที่เดินถามไปหน่อยเว้ย แต่ระหว่างขี่ก็พกรูปไปด้วยเพื่อไปถามอาใช่ไหมระหว่างที่ใกล้จะถึงละ อยู่ดีๆอ่ะก็เจอสัญญาณไฟจราจรที่มันแบบอยู่ดีก็ดับเว้ยแล้วเขาก็โดนรถชนตรงนั้นเลยตึ้มเค้กอะตายคาที่เลยเว้ยแต่เรื่องที่น่าสยองก็คือ
อ้าว
มันมีคนแถวนั้นอะที่มาเจอรูปเด็กสาวคนเนี้ยที่เค้กเคยไปถามมานะรูปมันเปลี่ยนไปนิดหน่อยเว้ยจากตอนแรกชู2นิ้วเป็นชู3นิ้วจบ
แล้วทุกวันนี้ชูไปกี่นิ้วแล้ววะเนี่ย?